กะขอกราบสวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็พ้อกับผมก่อนนะครับ เหยื่อตกปลาเมืองน้ำดำนะครับนานา สำหรับมื้อนี้ผมกับพานานามาอยู่ที่บางน้ำเปรี้ยวนะครับผม มาบ่อลุงป้านะครับ คลอง 16 มาครับ อันนี้ก็มาแต่เช้าแล้วครับนานา ก็เพิ่งประกอบเบ็ดเรียบร้อยนะครับผม แต่ว่าทันตีนะครับผม เดี๋ยวไหนก็มาลุ้นไปนำกันนะครับนานา ก่อนไปชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้นำนะครับผม เดี๋ยวไหนก็มาลุ้นกันนะครับนานา ว่าสิมีของใหญ่เข้าบ่นะครับผม ก็มีนานาเพิ่นมาสองสามกลุ่มแล้วนะครับผม เดี๋ยวไหนก็ไปลุยเลยนะครับ ก็สำหรับเหยื่อที่ใส่ก็สิเป็นที่เฮาหมักถิ่มไว้นะครับนานา เป็นหมักเปรี้ยวนะครับผมนะ หมักใส่กะทินะครับ ช่วงนี้หน้าหนาวเข้าแล้วนะครับผม ลมหนาวเริ่มมาแล้วก็ปลาก็เริ่มกินของมันๆแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาลุ้นไปนำกันนะครับ ว่าสิได้ผลบ่นะครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่ผมใส่นะครับนั่นนะ ก็สิเป็นคันเวทอยู่ที่ 15-30 นะครับ ใส่เวทแข็งจักหน่อยนะครับผม เพื่อมันเข้าปลานะ โอ้ จังสิได้อัดเลยนะครับ เพื่อของใหญ่เข้านะครับ คันยาวเกะกะครับผม นะครับ ข้อเสียของคันยาวนะครับ สำหรับชุดตะกร้อก็จะเป็นตะกร้อวิ่งนะครับนั่นนะ ตะกร้อวิ่ง เบ็ดสองตัวนะครับนั่นนะ เกี่ยวเม็ดโฟม หน้าเพิ่นเฮ็ดหล่นไว้นะครับผม ก็เกี่ยวมันทะลุแบบนี้เลยนะครับ ถึงสองตัว นี่ ทะลุแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมผสมเหยื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาตีไม้แรกกัน วิธีการผสมก็ง่ายๆนะครับผม อันนี้เป็นเหยื่อที่เหลือตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่เราไปตกอยู่ไอ้คลองอ้อ เหลือนิดหน่อย เสียดาย เอา ไปครับ ตีไม้แรกกัน นี่ครับผม กะว่าตีแซ่เลยนะครับนั่นน่ะ ตีไม้แรกครับ มันหย่อนนะครับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ แต้มแรกเข้านะครับนะ นี่ครับผม ปลาจีนนะครับ กินมิดโฟมนั่นน่ะนะ เต็มปากเลยนะครับ ไปครับ มันๆ ครับ ก็หลังจากเฮาตีได้สักพักแล้วนะครับนั่นนะ เฮามาเปลี่ยนแผนใหม่นะครับ ผมเปลี่ยนมาเป็นซิ่งยาว 15 เซนนะครับ ตัวเบ็ดตัวเดียวนะครับนั่นนะ แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็สิทยอยเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าต้องเปลี่ยนนะครับ ปลามันกินคล้ายๆ มันกินระแวงนะครับผม เพราะถ้าใส่เบ็ดสองตัวนี่มันอยากระแวงจักหน่อยนะครับ ลองใส่ตัวเดียวเบิ่งนะครับผม ซึ่งต้องใส่เบอร์ใหญ่พร้อมนะครับ เพราะว่าปลาจีนมันปากใหญ่นะครับ ถ้าดวงน้อยมันเกาะมิ่นนะครับผม เดี๋ยวมันสิหลุดนะครับ ต้องใส่เบ็ดดวงใหญ่นะ กินุเบอร์ 3 นะครับนั่นน่ะ แต่ผมเปลี่ยนเป็นใส่ตัวเดียวนะครับผม เดี๋ยวได้กลับไปลุ้นนำกันนะครับ ว่าสิได้ผลดีบ่นะครับผม ก็สวัสดีครับ นี่ก็เป็นเวลา 11 โมงครึ่งแล้วครับนั่นนะ เงียบกริบนะครับผม <laughs> ได้ตั้งแต่ตัวเดียวตั้งแต่มื้อเช้านู่นนะครับผม เป็นปลาจีนนะครับ ใส่โลกว่าๆ 2 โลนะครับผม นี่ครับ สำหรับสภาพหมายนะ หน้าเพิ่นก็มาหลายนะครับผม รู้สึกว่ามาหลายนะครับ บ่มีหม่องลงเลยแหละนะ ฝั่งทางนี้ก็เต็มนะครับผม อย่างไรก็ไปลุยต่อครับ สำหรับมื้อนี้นะ เห็นน้าๆ เพิ่นบอกว่าปลามันกินช่วงเที่ยงไปหาบ่ายนะครับผม ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 นะครับ มันกิน เฮาก็รอต่อไปนะครับผม เพื่อได้ลุ้นของใหญ่นะครับ ไปครับ ลุยต่อครับผม โอ้ย ตามอีกแล้ว ไม่สู้ไม่อะไร
เออ มันตามมาดีแล้ว
พูดถึงแล้วมาปั๊บเลยไง
เออ ไปเลย
พูดถึงแล้วมาปั๊บเลยไง
โอ้ย เกือบหลุดเลย
พูดถึงแล้วมาปั๊บเลยไง
นี่ครับ อีโซแบงนะผม เกือบรอดกัน
พูดถึงแล้วมาเนี่ย จบไป
นี่ครับ เป็นซิ่งนาตัวเดียวนะครับนั่นนะ มันๆ ครับ
กระดาษ
นี่ครับผม นี่ก็เป็นเวลาบ่าย 3 ครึ่งแล้วนะครับนั่นนะ เดี๋ยวเฮาก็ว่าสิกลับแล้วนะครับผม น้าๆ เพิ่นก็บ่ทันกลับนะ หลายคนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งผลงานนะครับผม สำหรับผลงานมื้อนี้นะ นี่ครับ ก็พอได้นะครับผม พอได้นึ่งมื้อแลงนะครับ นี่ตะเพียนใส่โลเลยนะครับ แล้วก็ปลาจีนเลย ยี่สกสายแว่นนะครับผม มันๆ ครับ เดี๋ยวเอาไว้พ้อกัน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ